แล้วเธอจำไว้เลยนะ สลัดเนี่ยเขาเล่นสีถึงจะสวยครูบอกแล้วไง ใส่ใจสะอาดรสชาติสีสันสีสัน
จัด
มี
วาง
มีเหลือง มีเขียวอ่ามีม่วงอันเนี้ยส้ม มีเขียว มีอย่างเงี้ย แล้วออกมาแล้วถ้าเผื่อไม่เจมันก็จะมีหอมใหญ่เป็นสีขาวถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้เราเป็นเจเราก็จะตัดหอมใหญ่มาออกไป เพราะนั้นสลัดของเธอเนี่ย แต่ถ้าสลัดโลจะใช้แครอทหั่นแต่ถ้าเป็นสลัด bowl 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 คือชาม เราจะใช้ขูดพอเข้าใจไหมคะ เราก็จะเรียงเป็นก้อนๆสวยงาม และเอายอดภูเขาด้วยการใส่ยำสาหร่ายสวยไหม สีสันสวยไหม มีส้มมีเหลืองมีเขียว ถูกต้องไหมสวยไหม แล้วทานกับน้ำสลัด แต่เมื่อไหร่ที่เธอห่อเป็นสลัดโรลกูบอกบอกแล้วว่าผลไม้ห่อไม่ได้ เขาไม่ทำกัน อย่าไปพิสดารแล้วมะเขือเทศจะไม่ใส่ เพราะนั้นกูซื้อมะเขือเทศให้เธอมาสองอย่างมะเขือเทศ มะเขือเทศจดบอกแล้วเรียนกับครูมันจะออกมาเรื่อยๆมะเขือเทศมีสี่ชนิด ชนิดที่หนึ่งเปิดลูก เปิดลูก เปิด ช่วยครูหน่อย เปิดให้หมดเลย มะเขือเทศที่หนึ่งคือมะเขือเทศยักษ์หรือมะเขือเทศใหญ่ เป็นสลัด สำหรับใส่ใส่สลัด เธอต้องใช้มะเขือเทศให้ถูกกับชนิดนะคะ เป็นมะเขือเทศใหญ่ไม่ใช่สีดานะคะ เป็นมะเขือเทศที่เราขวางเป็นวงกลม กินกับสลัด กินสด ลูกใหญ่กินสด ต่อไป มะเขือเทศราชินีออกมาใหม่เมื่อไม่กี่สิบปีนี้จากภูมิปัญญาของรัชกาลที่เก้ามะเขือเทศราชินีท่านถึงตั้งชื่อ วิธีทานก็คือให้เฉือนหัวมันทิ้งเพื่อความสวยงามกินทั้งลูก เพราะนั้นการใส่สลัดโบจะมีสลัดหั่นกับสลัดลูก เวลาที่เธอไปซื้อเธอก็จะเห็นถูกไหมคะ ถูกไหมคะสองแล้วนะ สามมะเขือเทศสีดาไม่ได้เอามา มะเขือเทศสีดาเกิดมากับการทำส้มตำกับน้ำซุป การทำซุปไก่ซุปอะไรก็แล้วแต่เขาจะใส่มะเขือเทศสีดา จำนะคะ มะเขือเทศสีดาคือใช้กับส้มตำกับทำน้ำซุป มะเขือเทศสองชนิดนี้คือกินสด เธอเอาไปทำส้มตำอ่ะครูพูดได้เลยว่าไม่อร่อยเพราะเปลือกเนื้อเขาจะหนา ไม่นิ่มละมุนลิ้นถูกต้องไหมคะ น้ำในส้มตำมันจะไม่ซึมไปมะเขือเทศ ต่อไปมะเขือเทศที่สี่เรียกว่ามะเขือเทศพวง มะเขือเทศพวงเคยเห็นไหม นึกถึงมะเขือพวง แต่เป็นมะเขือเทศเขาเกิดมากับอาหารสองชนิด คือหนึ่งน้ำพริกอ่อง สอง ขนมจีนน้ำเงี้ยว เห็นไหมเธอจะทำอาหารอะไรก็แล้วแต่ เธอจะต้องเลือกให้เข้ากับงาน เรียนกับครูแดงอ่ะใน YouTube เขาไม่บอกเธอหรอก แต่เรียนกับครูเธอถามมา